เกมนี้เล่นยังไงนี่เลยตามนี้เลยครับ ถ้าภาพหลอนหายไปหรือกลับมาปกติ แปลว่าเปิดประตูได้ ขอดูคนนี้ก่อน กูผิดอะไรเนี่ย เขาอาจจะแค่ไม่สวย เขาอาจจะสวยในแบบของตัวเอง อย่าเข้าใกล้เกินไป ใกล้อะไรวะ
ใจตัวเอง
อุ้ย ขนลุกเลย ใครจะอ่านก็อ่าน ผมไม่อ่าน ไอ้เหี้ย จะบ้าตาย